คำอธิษฐานแผ่บุญค่ะ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองกันนะคะ ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ ขอบารมีหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ จงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวา ในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามาธิราช พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระราหูเจ้ากรุงพาลีโอปาติกะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมบริวารคนธรรพ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายที่เอ่ยนาม และไม่ได้เอ่ยนามที่ยังเวียนว่ายในวงสงสาร สิบสามภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยทั่วทุกตนทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ ต่อมาคำอธิษฐานร่วมบุญค่ะ กล่าวเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจการงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก การเรียน สุขภาพ และให้เกิดความสำเร็จในเรื่องที่ปรารถนาเร็วขึ้น ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองไปด้วยกันนะคะ ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ ขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมีสิบทัศอันได้แก่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกเรื่อง สิ่งอันใดที่ติดขัดขอ